ต้นนี้ก็มีอยู่หน่อยนึงนะคะ เริ่มร่วงแล้ว เดี๋ยวจะตัดแต่งกิ่งไปเลยนะคะ กิ่งไหนที่ร่วงก็จะตัดออกเลย เดี๋ยววันนี้อยาก อยากฉีดยาค่ะ แต่รู้สึกว่ามีลมนะคะ จะ กำลังคิดว่า เอ๊ะ จะฉีดยาดีไหม หรือจะยังไงดี เดี๋ยวขอปีนก่อนนะคะ ปีนบันไดขึ้นไป เนี่ยค่ะ ดอก โรยลาแล้วนะคะ ก็จะตัดลงมาเลยนะคะ ไม่เอาไว้แล้วค่ะ กิ่งไหนไม่แข็งแรงก็จะตัดทิ้งเหมือนกันนะคะ นี่ ปีนขึ้นมาตัดเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็สร้างความสุขความงดงามให้เราอยู่นานเหมือนกันค่ะ ดอกทนนะคะ หอมด้วย อุ้ย ไกลจัง เอื้อมไม่ถึง นี่นะคะ สีเหลืองนี่ก็ ตัดออกไปเลย นี่แหละค่ะ ประมาณนี้ เห็นแวบๆอยู่ ตัดเสร็จก็แนะนำให้ใส่ปุ๋ยนะคะ รีบใส่เลยปุ๋ย นะ จะได้แตกตา แตกตาแตกกิ่งมาใหม่นะคะ อันนี้ <laughs> ไปไม่ถึงมือไปไม่ถึง ลงไปก่อน ตึ๊บ นี่ค่ะ ตัดลงมาแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ ช่วงเวลาที่งดงามก็มีนะคะ โรยลาก็มี ตามกาลเวลาค่ะ ตามกาลเวลาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะเป็นมนุษย์หรือต้นไม้ นับก้านใบที่สอง ก้านใบที่สามนั่นแหละค่ะ แล้วก็ตัดลงมาเลย กิ่งเล็กๆไม่แข็งแรงก็ตัดทิ้งไปเยอะแล้วนะคะ เมื่อกี้นะ แถวนี้ตัดออกไปแล้ว เนี่ย เดี๋ยวหนูจะตัดกิ่งนี้ ยาวมาจากโคนต้นเลยนะคะ เนี่ย นี่ นี่ กิ่งเก่านะคะเนี่ย เห็นไหม ตัดเลยนะคะ ไม่ได้เสียดายนะคะ ไม่คิดเยอะ คิดมากด้วย กิ่งเก่าแล้วไม่ออกแล้วค่ะ ดอกไม่ดีละ เดี๋ยวป้ายนี้มัดใหม่นะคะ มัดใหม่ ป้ายชื่อเนี่ย ตัดทิ้งมาแล้วนะคะ เหลือพื้นที่เนี่ยเดี๋ยวให้มันกิ่งใหม่ออกมาแล้วปีนี้กิ่งใหม่ออกมาอีกเดี๋ยวกิ่งเก่าพวกนี้ก็จะตัดทิ้งเหมือนกันละค่ะเนี่ยกิ่งนี้ก็อยากตัดนะคะเนี่ย นี่กิ่งเก่าอันเนี้ย ตัดดีไหม ตัดก็ตัดค่ะจะตัดเลยนะคะเนี่ยเห็นไหม นี่ค่ะกิ่งเก่าอันเนี้ย จะตัดออกเลยนะคะ นี่ ยาวเป็นสองเมตรได้หนูตัดโคนต้นเลยนะคะเนี่ย นี่ กุหลาบเลื้อย ต้นนี้นะคะ ตัดรวมๆกันอยู่แถวนี้ นี่ค่ะตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่เนี้ย อันนี้กิ่งใหม่นะคะเนี่ยสีเขียวๆเนี่ยดูรู้เลยกิ่งใหม่ นะคะสีน้ำตาลทั้งเก่า นะคะ ตัด ทิ้งเลยนะคะ ตรงนั้นเข้าไม่ถึงเดี๋ยวเอา บันไดไปปีนอีกหน่อยหนึ่งสิ ปีนอีกหน่อยนึง อย่าลังเลค่ะอย่าลังเลตัดกิ่งเก่าออกกิ่งเก่าอยู่นานๆแล้วอ่ะมันไม่มีประโยชน์แล้วล่ะ เราตัดเดี๋ยวกิ่งใหม่มันก็แตกมาค่ะ ดอกทนจริงๆนะคะเนี่ย สวย หอมด้วยนะคะหอมหอม ชอบเลยล่ะค่ะเนี่ย เดี๋ยวตัดอันนี้หน่อยสิ นี่ก็ยาวสองเมตรได้นะคะเนี่ยเนี่ยหนูจะตัดเนี่ย ตัดตรงนี้เลย นี่ ไหนๆก็ไม่สวยดอกเสร็จแล้วนะคะ ตัด หลายคนอาจจะบอกโอ๊ยทำไมตัดขนาดนี้มันเก่าแล้วค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวรอกิ่งใหม่ปีนี้แหละช่วงกิ่งกระโดงก็แถวนี้แล้วค่ะ บำรุงดีๆนะคะเชื่อว่ากิ่งกระโดงจะแตกมา ถึงจะต้องตัดนะคะหนูก็ทำของหนูแบบนี้เกือบทุกต้นแล้วค่ะ แล้วแต่ต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ หนูก็จะทำถ้าเห็นกิ่งใหม่ๆออกมาแล้วหนูก็จะตัดกิ่งเก่าทิ้งเลย ดูสิคะเนี่ย ต้นนี้เสร็จแล้วแล้วคะเนี่ย ตัดแต่งกิ่งต้นนี้เสร็จแล้วเห็นไหมคะเบาบางลงค่ะ ไม่มีแล้วนะคะเรียบร้อยค่ะ ตัดแต่งกิ่งวันนี้ได้หนึ่งต้นสองต้น สามต้นเลยนะคะสามต้นใหญ่ๆเลยเห็นไหมโล่งเตียนเลยค่ะเนี่ย ได้สามต้นเลยนะคะไม่ยากค่ะ ตัดแล้วไม่ต้องไปคิดเยอะค่ะเสียดายนั่นนู่นนี่เดี๋ยวแตกค่ะกุหลาบนะมันแตกตา แตกหน่อแตกกิ่งอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันจะช่วงเดือนไหนแค่นั้นเองนะคะ เสร็จแล้วค่ะตัดแต่งกิ่งนะคะสีเหลืองนี่เหมือนกันถ้าดอกเสร็จก็จะตัดอีกนะคะ รู้สึกว่าจะต้องทิ้งหลายกิ่งเลยค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวหนูเก็บตรงนี้ก่อนนะคะ ถามว่าวันนี้ทำไมรีบตัดแต่งกิ่งล่ะคะ เพราะว่ามันร่วงแล้ว แล้วที่สำคัญก็วันนี้อยากฉีดยาด้วยช่วงเย็นๆนะคะ อยากฉีดยา จะฉีดทั้งสวนนี่แหละค่ะ ก็เลยอยากจะตัดกิ่งที่มันไม่ดีไม่แข็งแรงออกแบบ มันจะได้ไม่เปลืองยาเรานะคะ ตัดแต่งกิ่งให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ฉีดยาเลยนะคะ หนอนแมลงมีมาเยอะค่ะ ที่สำคัญไอ้เพี้ยตัวเขียวๆนะมากินตรงยอดอ่อนกุหลาบเยอะมากนะคะ ตอนนี้เพี้ย เกือบจะมีทุกต้นนะคะ แต่ถามว่ามันทำอะไร ต้นไม้เราถึงขั้นตายไหมมันก็ไม่ตายหรอกค่ะ แต่เราก็รู้ว่ามันมีหนอนมีแมลงมาแล้วนะคะ ก็เลยจะทำการฉีดยาวันนี้ยังไงก็ต้องฉีดนะคะ ก็เล็กๆน้อยๆต้นใหญ่ๆก็จะตัดออก คือพยายามให้เสร็จนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าต้นไหนยังไม่ร่วงก็ ปล่อยมันไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูมาเก็บอีกทีนึง เนี่ยตัดกิ่งใหญ่ทิ้งหมด ไม่ใช่หมดนะคะ เยอะเลยนะคะ นี่ กิ่งใหญ่ๆแบบนี้เลยเนี่ย ตัดใส่ไอ้นี่ค่ะ มันจะได้เทใส่ถุงขยะง่าย ไม่ต้องเสียดายนะคะ เดี๋ยวมันก็แตกมาใหม่ค่ะ บางคนนั่งเก็บไว้ห้าปีหกปีแล้วไม่ดอก เห็นต้นมันเกะกะมากเลย เกะกะมันไม่เป็นส่วนเป็นทรงค่ะ เอาไว้แต่กิ่งแบบ ใหญ่ๆนะคะ แข็งแรงนั่นแหละค่ะ ถึงจะออกดอกให้เราดีดอกดก เน้นเน้นเน้นคุณภาพค่ะ ไม่เน้นปริมาณนะคะ ไม่ใช่ว่ามีสิบกิ่งนะ แต่ดอกกุหลาบนี่มีอยู่เจ็ดแปดดอกไม่ใช่นะคะ มีสามสี่กิ่งถ้ามันดกก็โอเคแล้วค่ะ อย่างต้นเนี้ย ก็มีไม่กี่กิ่งเอง มันก็ดกนะคะ โอ๊ะเจ็บค่ะ ทำไมต้องปักด้วยล่ะคะ ป้ายชื่อมัดไว้ ปลูกปีสองพันสิบเก้าค่ะ เก็บออกให้หมดนะคะ ใบกุหลาบนี่ก็เก็บทิ้งนะคะ ไม่ต้องเอาไปใส่โคนต้นมันนะ มันจะเป็นเชื้อราเชื้อโรค บางคนบอกอุ้ยให้มันเป็นปุ๋ย ไม่แนะนำให้ทำแบบนั้นนะคะ ไม่เป็นปุ๋ย ปุ๋ยก็คือปุ๋ยค่ะ อันนี้ไม่สามารถเป็นปุ๋ยได้นะคะ หนูไม่เคยเอาไอ้เนี่ยมาเป็นปุ๋ยนะคะ
Didn't know that the honeymoon's just a phase. Now I understand, I learned it firsthand with you. Thought it would last forever. Oh, You should have loved me better. Should have loved me better, 'cause we might still be together before we split up. Always believed we would never. Till the afternoon, till the afternoon. That was when the moon started to become blue. Oh, so I surrendered, 'cause I couldn't see things getting better. No, in the afternoon, in the afternoon. Did what I could do, now you're in my rearview. Yeah. Oh. Hasn't always been this wrong or this bad. But after some time, I realized you and I were in the match. Yeah. You should have loved me better. Should have loved me better, 'cause we might still be together before we split up. Always believed we would never. Till the afternoon, till the afternoon. That was when the moon started to become blue. Oh.